ฝากถึงไอ้รัฐบาลส้นตีน ฝากถึงไอ้เหี้ยลุงตู่ด้วยนะ ที่บอกว่าจะเก็บภาษีของเค็ม จะเก็บภาษีเกลือ มึงฟังคำพูดของกูนะ ก่อนที่มึงจะเป็นนายกอะ เกลือเกวียนละ 3-4 พัน พวกกูที่มีอาชีพรับจ้างหาบเกลือ บางครอบครัวนะ เหลือปีหนึ่งอะ เหยียบแสน บางคนเหลือ 6-7 หมื่น อย่างกูตัวคนเดียวเนี่ยเหลือแน่ๆ 4-5 หมื่น ปีหนึ่งนี่ไม่ใช่ 12 เดือนนะเว้ย ปีหนึ่งของนาเกลือแค่มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา 5 เดือน นาเกลือ 5 เดือนนะ พวกกูสามารถทำเงินกันได้เป็นแสน แต่ตั้งแต่มึงมาเป็นนายกรัฐมนตรี จากเกลือเกวียนละ 3,000 3,500 4,000 เหลือเกวียนละ 500 600 700 เถ้าแก่กูเคยทำนา 35 กระทง ตอนเนี้ยทำนาแค่ 9 กระทง แล้วคนหาบเกลือในทีมงานกู 60-70 ถามว่าจะพอแดกไหม ไอ้เหี้ย มึงเป็นนายกรัฐมนตรีนี่มึงจะขึ้นภาษีแม่งทุกอย่าง ไอ้สัตว์ แล้วไม่เคยฟังเสียงของประชาชน มึงตายตายห่าไปสักทีเถอะ ไอ้เหี้ย เป็นโรคเป็นรารถชนเหี้ยอะไรให้ตายห่าไปสิ ทั้งไอ้บิ๊กป้อม ทั้งไอ้เหี้ยลุงตู่เนี่ยแม่งตายตายไปซะ กดดันคนจนชิบหาย ไอ้เหี้ย พวกกูอะ กูเนี่ยคนอำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี มีอาชีพหาบเกลือ มึงแหกหูแหกตาลงมาดูมั่ง ก่อนที่มึงจะขึ้นภาษีส้นตีนอะไรอะ อำนาจอยู่ในมือมึงใช่ไหม จะทำส้นตีนเหี้ยอะไรก็ได้ใช่ไหม มึงฟังเสียงพวกกูมั่ง ไอ้แม่เย็ดหมา สักแต่จะใช้อำนาจ ไอ้เหี้ย